สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้ออ แอ่ว กินเล่นนะคะ วันนี้เอาพามามาเช็คว่าเดือนสิงหากันยานะคะ ไม่ใช่กรกฎาสิงหานะคะกรกฎาสิงหาเนี่ย มีที่ไหนบ้างวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ แต่ก็มีคิวว่างอยู่นะคะ กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มีคิวว่างอยู่นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าคิวว่างวันไหนบ้างนะคะนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ ก็คือตลาดสุชาดาปลวกแดงระยองนะคะ วันที่สองหมอชิดสองกทมนะคะ วันที่วันที่สามนะคะ ก็คือกิ่งแก้วกิ่งแก้วสิบสามราชาเทวะนะคะสมุทรปราการนะคะ บางพลีสมุทรปราการนะคะ วันที่สี่กำนันแกะแกะนะคะ วันที่ห้าตลาดนกฮูกนนทบุรีนะคะ ใครๆที่เป็น เอฟ ซี ละแวกนั้นอะไปรับชมกันได้นะคะ วันที่หกนะคะ Apple Park นะคะ Apple Park ที่โคราชนะคะ โคราชนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาวันที่เจ็ดเดินทางนะคะ วันที่แปดบ้านดูฝายใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันที่เก้าก็คือว่างนะคะ คิววันที่เก้าสิงหานี้นะคะอ๋อขออภัยค่ะกรกฎาค่ะ วันที่เก้ากรกฎานะคะ วันที่สิบสนามกีฬาอบตสนามกีฬาหลังอบตนะคะตำบลศรีสุขสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะคะตำบลสำโรงทาบจังหวัดวันที่สิบเอ็ดว่างนะคะ วันที่สิบสองลานลานล่มบินนะคะตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันที่สิบสาม สิบสี่หยุดนะคะ วันที่สิบสาม สิบสี่ไม่มีคิวงานนะคะ วันที่สิบสามเป็นวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ วันที่สิบสามเป็นวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้ววันที่สิบห้าก็คือวันปิดวงนะคะ ปิดฤดูกาลนะคะ วันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะคะอ่าหกหกนี้นะคะ วันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าคิวว่างนะคะ ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ คิวว่างนะคะ วันที่ยี่สิบนะคะ บ้านทับไทย บ้านทับไทยอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ แสงจันทร์จงแสงจันทร์สุวรรณภูมินะคะ อยู่กรุงเทพเลยนะคะ มินิคอนเสิร์ตค่ะ มินิคอนเสิร์ตรับเชิญค่ะ ของกำนันแกะนะคะ วันที่ยี่สิบสองนะคะ วันที่ยี่สิบสามนะคะ ร้านเฟนฟู้ดเฟนเฟส <laughs> ไม่ใช่เฟนฟู้ดนะคะ ร้านเฟนเฟสนะคะ แถวสะพานสะพานฝีบอรินกำแนนแกะเหมือนกันนะคะ เป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะ เราจะไม่เอาวงใหญ่ไปก็คือการพักวงไปแล้วนะคะ ก็จะมีแค่มินิคอนเสิร์ตเท่านั้นนะคะ นะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ร้านเรารักกันนะคะ ร้านเรารักกันอารัญญประเทศนะคะ มินิคอนเสิร์ตนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า คือว่างนะคะ วันที่ สิบห้า กรกฎาคมว่างนะคะ วันที่ ยี่สิบหก คือร้านเหล้า มิตรภาพขอนแก่นมินิคอนเสิร์ตเหมือนกันนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ร้านเหล้ามิตรภาพนะคะ ร้านเหล้ามิตรภาพนะคะ แต่นี่คือโคราชนะคะ โคราชนะคะ มินิคอนเสิร์ตกัน วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ สนามบินเก่าเครือสักพัฒน์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี มินิคอนเสิร์ตเหมือนกัน นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า ร้านบิ๊กฟู้ดนะคะ สะพานสีปลวกแดง กรุงเทพนะคะ เอ้ย ไม่ใช่สะพานระยอง <laughs> ขออภัยค่ะ ระยองค่ะ วันที่ สามสิบ นะคะ ปริมณฑลชลบุรีมินิคอนเสิร์ตเหมือนกันนะคะ อืม จะมีน้องอุ๋งอิ๋งกับคุณพ่อโจนะคะ พ่อโจไปนะ บอสโจไปนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ครอง ครองเพลงหนึ่งรังสิตปทุมธานีเป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะ ก็ ถ้าใครยังอยากจะ อยากจะจ้างนะคะ อยากจะจ้างนะคะ ติดติดต่อกับ ก็มีมีมีว่างอยู่ประมาณ เดี๋ยวนะคะ วันที่เก้า วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะ วันที่ยี่สิบห้า นะคะ ว่างอยู่แค่นี้นะคะ ว่างอยู่กี่วันเอง เจ็ด เจ็ดวัน ประมาณเจ็ดวันนะคะ ใครสนใจนะคะ ใครยังอยากจะ จ้างงานนะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ระหว่างปิดวงก็จะมีมินิคอนเสิร์ตนะคะ เป็นคอนเสิร์ตเล็กๆนะคะ เราจะไม่เอา เวทีวงใหญ่ไปนะคะ เพราะว่าปิดวงนะคะ ปิดวงอยู่ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ เดือนกว่าๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ที่ยังไม่เคยติดตาม อ๋อนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ออด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป คลิปต่อไปของออด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ